ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกป๋องจับอยู่ลูกป๋องจับลูกป๋องจับ ไปไหมไปไหม ไม่เอา ไปไหมไปไหม
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ไปดีไซน์เอากลับไปน้องไม่ไป
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แม่กุ้งก็พานี่เลยดีไซน์อยู่ไหนเอ่ย พาดีไซน์นาวินนะคะ ทุกคนแล้วก็นาปายนะมาเที่ยวนะคะ ทุกคน อ่ะดีไซน์ไปไหนคะ
ไปเล่นน้ำ
โอ้โหนี่นะ ไป <laughs> เล่นน้ำตอนนี้นะ เราอยู่ที่ร้านส้มตำสไลเดอร์จังหวัดลำพูนนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันวันนี้นะเรามาหาที่เล่นน้ำคลายร้อนกันนะคะ ทุกคนไปดูกันคนเยอะแน่เลย อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะโอ้โหคนเยอะมากนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้แม่กุ้งไม่ได้ลงนะเดี๋ยวแม่กุ้งจะส่งตัวแทนนะพ่อป๋องนะคะ ลงไปดูแลเด็กๆแทนนะคะ ทุกคน พ่อป๋องรับศึกหนักนะคะ รับบทหนักนะคะทุกคน
เอาไหม
เดี๋ยวพี่ดีไซน์จะพานาวินไปสไลเดอร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะให้กล้องพี่ดีไซน์ไปนะคะ ทุกคนอ่ะ <laughs>
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปสไลเดอร์นะ แต่น้องนาวินน่ะกลัวไม่กล้ามานะ เราก็เลยต้องไปคนเดียวนะคะ อ่ะนี่ กำลังขึ้นบันได บันไดสูงมากเลยทุกคน อันนี้เป็นสระเด็กนะ แต่ทุกคนนี่เรามาถึงแล้ว1 2 3ไปกันเลย วินไปไหม ไปไหม ไปไหม ยิ้ม
นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพ่อป๋องจะพาน้องนาวินขึ้นไปสไลเดอร์ด้านบนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะกล้าลงสไลเดอร์หรือเปล่านะคะ ทุกคนมาพี่ดีไซน์พาน้องไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะกล้าลงไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้น้องลงกับพ่อป๋องนะคะไปเอาไปค่ะพี่ดีไซน์เอาไปเลย ไปนาวินไปลงสไลเดอร์กับพ่อป๋องนะ เอากล้องไปด้วยเอากล้องไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะ ตื่นเต้นมากเลย ไป นี่จอแสบของเรา
ไป เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกป๋องจับอยู่ลูกป๋องจับลูกป๋องจับ ไปไหมไปไหม ไม่เอา ไปไหมไปไหม ไปดีไซน์เอากลับไปน้องไม่ไป นาวินพร้อมนะ ลงนะ ลงนะ จึ๊บจึ๊บ ไปแล้วนะ นี่ ไปแล้วดูดูดูข้างหน้าดูข้างหน้า เฮ้ย กลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัวพี่ดีไซน์มาแล้ว
อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะ เราเล่นกับโซนนู้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะดีไซน์เขาจะไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่กับพ่อปองนะคะ ทุกคนไป อยู่ไหนแล้วเอ่ย ล้างเท้าเหรอคะไป นู่น นู่นไปตรงนู้นกันเนาะ ไป หนูจะเล่นอันไหนก่อนลูกอันนี้หรือว่าอันนู้น อันนี้เหรอะคะ อ่ะ ไปเล่นกับพ่อนะคะ วันนี้แม่กุ้งไม่ได้ลงเล่นกับดีไซน์นะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้แม่กุ้งเป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยให้ดีไซน์ลงไปเล่นกับพ่อป่องนะเดี๋ยวหนูเอากล้องไปด้วยนะคะ
เอาพ่อไปก่อนนะ1 2 3มาแล้ว เป็นไง มันไหม เอานี้ไหม อันนี้เอาไหม คนละข้าง ดูนะบรรยากาศตรงนี้นะสูงมากเลยนะ อ่ะ ลูกลงฝั่งไหน อันนี้นะเดี๋ยวพ่อลงฝั่งนี้นะ เดี๋ยวพ่อลงไปก่อนไหม ว้าว เอาดีไซน์มาแล้ว โอ้โห ลงเร็วมากอ่ะ อย่างเร็ว
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะ นี่ดีไซน์เป็นยังไงคะเลี้ยงน้อง1 วัน
อันไหนรสเค็ม
ไม่รู้เหมือนกันต้องเอาออกไปชิมนี่ไงนี่ไงรสเค็มลูก เขาติ๊กอยู่อันนู้นรสชีส อ่ะ
หนูไม่ชอบรส
ดีไซน์เป็นไงคะเลี้ยงน้อง1วันสนุกไหมคะ สนุกเหรอคะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็รับหน้าที่เลี้ยงน้อง1วันนะ พาน้องมาเที่ยวมาเล่นน้ำมาเล่นสวนน้ำนะคะ ทุกคนไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย